เป็นโชคดีมาพบแม่นางธรณี ได้ให้ทำรงแด่เทวี สวมดัชนีของใหญ่ เมื่อสวมกลางสายและร่างกายเป็นคนชรา ว่างให้สุดาจะปลดจากทุกข์นี้แท้ความทุกข์ไฟ เมื่อนู่เป็นคนชราในบุกกาสู้ป่าไพร แท้สุดใจได้มาพบ กับกุมาร ชื่อเจ้าขวาแสงสุทินเล็กเขาได้ข้อรอง ให้นุชนองไปบุรินทร์นนกาทินสาทาน เพื่อไปแต่งงานกับสุธรรมวงกุมาร เป็นนุชาข้อง ผู้บานบัดนี้นางได้ผ่านมา สิบห้าวันนู่ดันเดินเนินพนัด โลดหลัดมาสู้ทางนี้กับการศึกษา เป็นโชคดีนะเทวีจะเดินทางมา มาถึงหน้าพระพาราพบโยธาธานายคอยตามไทยวันนี้เมืองไร บอกใจด้วย เดินมา แล้วบอกการช่วยซีขวังนี่กระดังเงือนซ้าย สวัสดีก่อนนะนาย ว้า มาเจนน้อยแกนี่ก็เล่นเหมือนเด็ก จะเชื่อได้ปะแก หนูชื่อสุมันทาค่ะ ว้า นู่เด้อ ไอ้โอ้นู่เปลือกแกมันอ่ะ กล่าวกับแม่ตรวจกูนะ ชื่อตุมันท่านายใหญ่นะ ค่ะ เมืองนี้เมืองอะไรนะคะนาย เมืองนี้ก็เรียกเมืองไฟสาลีครับฮะ ไฟสาลีครับ เป็นเมืองพี่แสงสุทินพี่สินสุธรรมใช่ไหมใช่ครับ อ๋อ <laughs> โชคดี โอ้ยแกโอโรได้ใจอุ้งมัน โอ้มาลอยแกนี่ นายขา ขอโทษด้วยนะคะ อ่าฉันมีจดหมายมาหนึ่งฉบับค่ะ กรุณาช่วยนำไปเสนอพระมหากษัตริย์ก่อนนะคะ จดหมายใครครับ ของฉันเอง คุณนำไปสิท่านจะได้รู้ว่าเป็นจดหมายใคร ให้นำไปเสนอพระราชา ค่ะ โอ้มาเต็นน้อยได้ครับ อย่าช้านะฉันจะรออยู่ที่นี้ พระราชาว่ามายังไงมาบอกฉันด้วยนะนายนะ ฉันรออยู่ก่อน โอ้โหเลือกกุนแกนี่นะ กับท่านะครับพ่อมีพาไปเอง มาเต็นไหน แล้วปัญญาทาในรับทราบจากเจ้าสุมันธามา ในโอกาสจะนำพาข้าสาธาร เก็บจดหมายตามหน้าที่ ลาลนลานขึ้นกราบกลานปิ่นเกล้า องค์พระเจ้าบุรี เจ้า มาเลย ธุระไรแกวิ่งลึงลังมา พอหมอจดหมายมาหนึ่งฉบับมาเรนเดอร์พระองค์ท่านเบกัน ว่าจดหมายใคร ของใครอะ โรงงานเหล็กอนกับอาจจะรับทราบ ว่า เสด็จพ่อรับลูกพายไว้ด้วยเมียน้องทุธรรมพ่อมาเอง ลงชื่อทุทิน ว่า สุทินนี่นายบอกพ่อว่าจะไปบวชแล้วใครไปห้าเมียไอ้น้อง ปรากฏว่าคนที่ถือจดหมายเมียของสุธรรม คนที่ถือจดหมาย ใช่ ไอ้ยะละกา <laughs> มึงว่าโรไร ปลื้อเล่ลูกพายพอได้ กับช่วยอามากครับ ช่วยอามากนะกับ ไปนำมาก่อน เยอะ โอ้ยนั่นมันยับยวนกูกูเลี้ยวกับต้นคว่ำไปเลย ใช่กับมาหัวโรปะนั้น สวัสดีน้องทุมนทาครับ ทำไมนะนายพระราชาไหวข้าวไปครับ ก็ต้อนรับเหรอกับก็ไม่รังเกียจก็รักอู้จีอู้ลาย ข้าขอบคุณ เราได้รู้ก้าว่าพระราชาไม่รังเกียจ ไม่ยามเยียดในเยาวเลสนะเนี่ย โอกาสนี้สุมันได้พาตนมา นั่งกราบไหว้พระบิดา เอ้ยบิดานะ ลูกข้อควากายโย ฮ่า แม่ตดมันพลัดเรือนรัง นี่ถ้าลูกไปตรงไร แล้วมาไม่ไอ้น้องมันปลือกับแกเราแม่ยา แล้ว ไม่รู้เรียกปลือพอ อันนี้ยาเจอไรยา พ่อพ่อขาอย่ามาเรียกหนูย่าเลยค่ะแม่ คุยตายอะแม่มาเรียกกูพอ คนและคราวยาน ไอ้นี่นี่ยามาอะไรอะ มาแต่งงานกับพี่สุธรรม แล้วมาไม่ไอ้น้องมาปลือแกไม่เล่รักเม็ด นี่เดี๋ยวอย่านาเรียกแม่พวกมารับ ซาดมานี่ค่ะ มารับลูกพายนี่ อะไรนะครับรองลูกพายลูกพาย ลูกสะพายใช่อ๋อ หนูชอบจังเลยครับลูกสะพายอืมมาว่าโชว์บักที ไหนล่ะครับรองลูกสะพายนัวไปเลย ไม่ตาย ทำไมแก่อย่างนี้เนาะ ตูรู้ ลูก อุ้ยเรียกยังไงนี่พระองค์ เรียกยาได้เหมือนกูกูเรียกยาแล้วเดี๋ยว ย่า ย่าขา แม่อย่ามาเรียกหนูย่าเลย ฮะ <laughs> ทำไมที่พูดอย่างนี้นี่พระองค์ แม่มาทางนี้ลูกจะบอกอะไรกับแม่บ้างอะไรอะหนู แม่แม่อย่าเข้าใจผิดว่าหนูเป็นคนแก่เลยนะคะ แล้วเธอเป็นอะไรอะ ฉันเป็นผู้หญิงสาวมีอายุยี่สิบปีค่ะ หนูชื่อสุมันทาหนูปลอมตัวมาแต่งงานหรอกค่ะแม่เพื่อการปลอดภัยของการเดินทางด้วย อ๋อนั้นเลยลูกค่ะอ๋อแหม อืม ไม่มีรู้เลยหนูเอ๋ยว่าเธอเป็นสาวอยู่ข้างใน ไปลูกนะไปรอสุธรรมสุธรรมก็ไปบวชไม่กี่วันก็กลับ อืมไม่รักเธอมากอืม ไม่จูบเธอไปอยู่กับแม่ลูกนะอืมอืมอืมไม่รักเธออืม มากรวมมูกี่ติดในแกมลุงมันมั่ง เดี๋ยวไปวัดเควี้ยวไปเควี้ยวอยู่ ไปลูกนะไปอยู่กับแม่ในห้องค่ะ แล้วคอยพาของลูกสาวภายในมาในห้องนะลูกนะ จะอย่ามองตาทำกลับมา แม่ให้วิวาด้วยเธอ ถึงชั่วดีชาตินี้นะไม่รักใคร แล้วมีนี่น่ายอดสัก นุยของแม่ แล้วแม่สามักสามา สวัสดีครับ มาใจเรา จดหมายหนึ่งฉบับแล้ว ว่าข้องเคยเรา อะไรครับ ได้พอรับลูกไฟไว้ด้วยเมียน้องทำให้เอง รายการอะไรที่เรา เราใช้กับบอกพอมันไปบวชเลยจะไปห้าเมียแต่น้อง พรือคนนี้เลยอย่างจัวไม่แก้แรง กับช่วยอามากับแล้วไอ้มึงช่วยอามาแล้ว ที่คนจริงแล้วช่วยอามา ยกไม่ไกลตังตีลาวกูมึงว่าโรปนั่นนะ ไปไปนำมาไป พอได้นะ กับ ขนาดคนหรืนปราบ โลกพายได้ก็หกคน ไปนำมาไป ไอ้น้ำมาหัวโรมันจะกูลิ้วคว่ำไปเลย สวัสดีนู่ควงวารินครับทำไมนะ พระราชาไว้ข้าวครับก็ต้อนรับเหรอครับก็ต้อนรับเขาก็ก็รักมาครับข้าขอบคุณ โอ้ข้าในวารินเนี่ยจะบินมา ยกปีกไหว้พระบิดาลูกในมหาบุรี ฮ่า กูเล่มาหน้าแน่นแขนเขียมแล้วครับ ไอ้ว่าเป็นคนหนูอย่างจัวตึงแกตึงต่ำกันพอเป็นคนเป็นโพมังนี่เป็นนกเลยแกอ้าไม่นอง มาตดจะรถจริง ไอ้ไรแกปนีได้ ชื่อไรลูกนก ควงวารินค่ะ จะมาแต่งงานกับสุธรรมลูกค่ะ ฮึม จีหมดเลยกูเฮ้ยด้านมานี่ค่ะรายการหนึ่งแล้วนี่ รายการอะไรอีกครับรองรายการลูกพายอ๋อ ลูกสะพายหนูชอบมาก อืมชอบก็เหมานะปากลุงมาหน่วยกัน เอาไปทำไมนะเพครับรองกลองข้างลูกพาย ปล่อยมันได้ข้าวก็ทุกแต่กินข้าวก็ยิงลูกพายแต่กำได้เรื่องกันนะ ไหนครับรองลูกสะพายนัวไปเลย ไม่ตายทำไมเป็นนกล่ะนี่ รู้มันหรอ ลูกนกชื่ออะไรนะ แม่มาทางนี้แต่ค่ะลูกจะบอกอะไรแม่อะไรอะลูกเหรอแม่อย่าเข้าใจผิดว่าหนูเป็นนกหนูเป็นศิษย์วัดหนูชื่อควงวรินหนูถูกเทวดาสาป หนู แต่งงานเมื่อไหร่หนูกลับตัวเป็นมนุษย์โอ้นั่นเลยลูกค่ะ เธอมีอายุเท่าไหร่ยี่สิบปีค่ะแม่โอ้แม่ อืมอืมแม่รักลูกสะใภ้แม่มากคนดีของแม่ไปลูกนะไปนอนกับแม่ในห้องลอยทำก็กลับมาเลยไม่ไงแต่งงาน ลูกแม่อากาศหนาวไหมลูกหนาวค่ะแม่อ๋อหนาวก็เข้าไปอยู่ในเสื้อแม่แต่ลูกแม่จะกอดเธอ เอออุ่นไหมลูกอุ่นค่ะแม่ นั่นใจกับเราไม่นกจีกเสื้อป่านี่เราเอามาไม่เหลือง แล้วนกอันก็พอพอเขาให้เข้าไปอยู่ในเสื้อแสกูติดตัวที่กวาดหัวปีงกับเหล้าแล้วก็ฮบไปเลย มายับมากันเหรอนกอันกันนี่ ไปลูกนะไปอยู่กับแม่ในห้องค่ะ แล้วก็ที่รับภายคนที่สองในกองมารดานะหน่อยนะ กว่าสุธรรมจะกลับมา ให้สุดาเจ้าทน โอ้ลูกแม่เชื่อตัดเจ้าสาวคนดี ในชาตินี้นะสาคราน หนุ่ยของแม่ ได้แต่งงานสักโอ สวัสดีครับ มาใจลาว จดหมายหนึ่งจะบาไปเอา มารับแต่จดหมายกันไม่หยุด ข้อใครลาวอ่ะนี่ อ่านเลยครับ ได้พอโปรดรับลูกพายไปด้วยเมียน้องทำให้เองลุงชื่อดูตินรายการไอ้ตินลาว โอ้ไม่ไม่ได้บวชเลยพูดนี้ เข้าไปอ้าแต่เมียไอ้น้องบันนี้ ไอ้ไรกันบันนี้ได้ พรือคนนี้เลยอย่างชัวตะกี้เลย กับช่วยอาหมากแน่งอะ เรื่องช่วยอาหมากพ่อกันที่พอที่ ตามใจตามปลือช่วยอาหมากตั้งปีเรื่องมึง แลกกับคนก้อนบันปลือกัน ถ้าพูดมายืนเคียงคนนี้ปิดเม็ดเม็ดครับ อ๋อ ช่วยนะกับ ยื้อ ลาว หัวโรลาว ไปไปนำมา ก็ลูกฝ่ายเข้าเมืองผมก็ทหารหนึ่งกองพัน ซอยเอาไปทำร้อย ช่วยไล่กำแพงเมือง ใช่ต้องไล่กำแพงเมืองเหรอ ปากตูลูกพายข้าวไม่โจครับ ลูกพายแล้วแกข้าวปากตูไม่โจไปน้ำมาไว้ ยับลาลาหลายพื้นนั้นโรงเรียนทินวารีครับทำไมนะพระราชาไว้ข้าวไปครับขอบคุณนะคะครับ ซึ่งวันนี้ที่จะพากายยกห่วงไว้ปิตา ลูกได้มาแต่งงาน ฮ่า โอ้ถ้าเป็นกายไม่ปักรักษาเลย ยิ่งนักเขาเพ้อหนูกัน มาไม่ไอ้นองมันปลูช่างเอามาเลยมั้ง ไม่ว่าโยกันปลูบอกกูมาคุยใจ ไอ้ว่าคนแก่หนูอย่างชัวนุ่นเป็นคนมั่ง นอกจ้าง เต็มที่ลูก ชื่อชื่อชื่ออะไรลูกช้าง หนูชื่อสินวารีค่ะหนูมาแต่งงานกับพี่ทำพี่สีพี่ตินสั่งให้มา ก็ก็เข้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าก่อนเหนือกแม่พวกมารับ ชาติมานี่ค่ะรายการหนึ่งแล้วนี่ รายการอะไรอีกครับรอง ลูกพายลาวอะไรไร อ๋อ ลูกแม่แม่ไม่ชอบจังเลยกับลูกสะใภ้ ลูกมาแม่ แม่พวกหนูก็ดุกดิกดุกดิกลูกพายเหยียบเบนอยู่เถอะ ไหนอะครับรองลูกสะใภ้ นัวไปเลย ไม่ตาย ทำไมแก่อย่างนี้เนาะ รู้มัน ทำไมเป็นช้างนี่พระองค์ บอกไม่ถูก ลูกช้างแม่ขาไม่อยากเข้าใจว่าหนูเป็นช้างป่าแม่มาตรงนี้ลูกจะบอกอะไรกับแม่เอออะไรอะลูกเอออะไรบอกแม่เร็วๆสิ แม่ขาไม่จะเข้าใจผิดว่าหนูเป็นช้างเลยค่ะหนูเป็นผู้หญิงสาวหนูปลอมตัวมาแต่งงานเพื่อการปลอดปลอดภัยของการเดินทางด้วยอ๋อนั้นเลยลูกค่ะโอ้โหแหม อืมอืมไม่รักเธอมาก มากกลัวคนจางไอ้แต่งมูไปวัดควิวกว่าควิว ไปลูกนะไปนอนกับแม่ในห้องรอยทำก็กลับมาเลยแม่แต่งงานค่ะเออดีแล้ว ลูกแม่เดินมาเหนื่อยมากแล้ววันนี้ไม่ต้องเดินลูกนะแม่อุ้มเธอไปเลยไปลูกไปนอนกับแม่ในห้องโอ้ยแม่อุ้มเธอ มาลูกมา คนดีของแม่แม่อุ้มเธอ นั่นช่วยงานอุ้มจางป่านี่แล้ว เอาเมียโลกก็ไม่เรื่องมากันแล้วกันเลย ผู้เล่ตาเอวยักษ์ปรำปนจึงอุ้มจาง แต่ว่าดีมากันเมียอุ้มจางรถเพื่อเคยมานั่นกันมั่ง นี่ถ้าใครอ้างว่าเมียอุ้มจางไม่รถเลยเล่นเม็ดเปล่ากันว่าปะนั้น พอเราเห็นแล้วว่าเมียอุ้มรถ คือว่าถ้าใครมาท้าปะนั้นเลยเล่นนั่นเมืองกันเขา นั่นแหละพอเราเห็นแล้วว่าเมียอุ้มรถ นี่มันใจใครมาเล่นแต่เรารับรองว่าเรายอมทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมเล่นโดยสมัครใจ เรารับรองว่าไม่เพ เราตื้อเราเล่นเราเล่นเมียเราไม่เปรไร ไม่มีทางไปเลยพอเราเห็นแล้วว่ามันอุ้มรถจริง แล้วก็เทวีมาสุตีปรางทอง เออลูกแม่จะอย่ามองนี่ทางพระไทย ไม่กี่วันนี้สองสันก็กลับมาประมาณราปลื้มจิตไม่ได้คิดยุ่งควาย สวัสดีครับ มาไรลาว ไม่ผมมาบอกว่าเม็ดเลวเฮ้ยเม็ดเลวในฝักบอก โอ้ยนี่ก็ยับปวนม้วนมากันเหรอนี่ ยังเรามั่วตัวอยู่นี่ เม็ดเลวในฝักมาบอก โอ้คำนี้พระราชานิพาเศร้าใจแทนให้ราชินี ปลื้มปีติไม่ไหว ก็ทั้งสามที่สะพายนะหรือ เออ เธออย่าได้มองใจ แล้วถึงอย่างไรนะพระชนนี้ หนุ่ยของแม่ มีนี่นะ บอกก็ตื่นรายุไม่ไหวลูกนะ เจ้าอย่าได้สอนเรา หนุ่ยอย่าสารบง นอนเสียเติบเจ้าสาวคนดีคืนนี้สุดใจ แล้วแมวฟ้า ตั้งทางซ้ำนี่หน่อยนู่คณะหอตาคู่ชมแม่นะ อยู่ในคลองไผ่ซาลีนะ ชอบเรื่องมันมีอย่างยาวแม่ เอามานี่คงไผ่ซาลีควันเออ อันดับต่อมา เราจะย้อนกล่าวถึงเจ้าฟ้าชายแสงสุทินสิริราชกุมาร ก็ได้เดินทางพยายามติดตาม มงกุฎราชกุมารสิงห์สุธรรมซึ่งในเป็นพระอนุชาของเขา เป็นเวลาหลายเดือนด้วยกันไม่ได้พบป่าเลย การเดินทางของเขาเขาได้พบผู้หญิงสามคนด้วยกัน คือสุมนทาคองวารินผู้เป็นนก และก็สินวารี ผู้ที่อยู่ในสภาพของนางช้าง แต่บัดนี้หล่อนได้ขอร้องให้ทั้งสามนางรีบเดินทาง กลับไปยังพระมหานครไพศาลีจึงประสงค์จะให้เธอทุกคนเป็นน้องสะใภ้คือได้อุทิศฟ้าชายสินสุธรรมซึ่งได้เป็นน้องชายของเขา แต่เขาพยายามตามหาเพื่อจะให้น้องกลับไปหาผู้หญิงทั้งสาม บัดนี้ไม่ได้พบป่าน้องชายก็เลย วันหนึ่งก็หยุดนั่งคุยกับ องครักษ์ของเขาทั้งสองชีวิต ที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งเขาจะมีเรื่องอะไรมานั่งคุยกันนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามต่อไป ไล่เวลานี้ที่เธอตามมาในลูกชาชาย ก็เรายังไม่พบฟานท้องนั้นให้ดานดง คล้องใจพระบิดาน้องยุทธานี ป่าชานีแม่จะคิดจิตลุ่มน้อง จนมาพบทางสามนางลางอนงในสั่งให้ไปเวียงวง เพื่อไปแต่งงานกับองค์ชาย ทองครับ นับเป็นเวลาหลายเดือนที่เราเดินทางมากับ พยายามสืบหาน้องชายเพื่อจะให้กลับไปแต่งงานกับผู้หญิงสามคนที่เรารับสั่งให้ไป แต่ไม่ได้พบป่าเลยกลับไม่พบป่าเลย เราจะรู้กันได้ยังไงแล้วทองว่าน้องชายเราอยู่ที่ไหนไม่ทราบไปตำปือรู้ ไอ้แกมึงช่วยคิดมั่งแต่แกไว้ตำปรือ แกรู้ว่าน้องชายที่รู้ทำซึ่งได้เป็นน้องชายก็น้องแซงรู้ตินอยู่แค่น้อย ปั่นนี้ใจจอง ปั่นเปลือ <laughs> ปั่นนี้จะเล่ยาม เล่ยามใบไม้ โอ้ เล่ยามใบไม้เออมึงไปรูดใบหยับเยียวมากูจะกำมือ คิดว่าไปย่ำตั้งแต่กูดเลยตกไอ้คราวลดปลายเลย เลยทำเปลือ โอ้มาถ้าคุยเล่ยามใบไม้เล่ แล้วกูไปรูดจับเยียวกันไปรูดตั้งแต่กูดลดปลายเลย ไม่บาดมือกูจีไม่หมด <laughs> เอ้ไม่อันเนี่ยจับปื้อยู่ ตามจำแล้วคิดว่าไอ้พอรู้เรื่องโน ว่าแล้วทองไปตึ้งด้วยคนจับเยียวก็ได้รู้ก้าวไอ้ยา เหมยเหมยน้ำเกลียวชิบหายเม็ดเหลวกูเหมย ได้มาเร็วแก้วได้มาเร็ว นับนับไปไอ้จองกีโค หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองได้สิบสองโคไอ้แก้ว ไม่เหลือเชดมาไม่ ว่าเบื่อ สิบสองโคเออ กำหยิบชี้ไป แล้วน้องทำอยู่นะไม่รู้ ไม่ว่ามึงเล่ยามเอออันนั้นกูเล่ยามไปมาจิบช่องกูหยิบชี้จิบช่องจ้องมันหยิบชี้ กูก็เล่เป็นก็เล่ปานนั้น <laughs> เฮ้ยมึงเล่เป็นอะจะมึงไม่เล่แล้วมาจ่ายกูเจอ โอ้ดับมามาหลายปีนั้น ล้อนะกูมือแซ่บเปล่าๆ <laughs> เห็นดูรู้บ่ลดแล้วกู จะดับปูบาดหลายเหมือน ล่อนเพื่อนดอกเรา แล้วทองจะไปเชื่ออะไรนายแก้วนะนายแก้วแกเป็นคนอย่างนั้นนี่ไม่ได้ความนี่ชาติไม่ได้ความจริงไอ้ปรีน เห็นด้วยจงเดี๋ยว ช่วยเหลือเลยไม่ได้เปรียวหมู อ้าวอุ้ยไอ้มึง เห็ดแม่มชายฮักแต่มึงกูกูบัวแล้วนะอืมกูบัวนี่ชายฮัก ออกมาถึงเหลือหรือไม่หยุด เราจะรีบเดินทางกลับไปยังพระมหานคร ก็ไม่รู้ว่าบ้านเมืองของเราน่ะอยู่ที่ไหนซะแล้วทองกลุ้มใจเหลือเกินกับ ซื้อบ้านนองก็ไม่พอไปกลับเมืองก็ไม่รู้เมืองอยู่ที่ไหน ทองจำได้บ้างหรือเปล่าครับวันที่เราจากเมืองมาเรามากันทางไหน ไม่จำไม่ได้เลยครับไอ้แกมึงจำได้มั้งไอ้แกเราจากเมืองจากมาทางไหนแก้วจำได้บ้างไหม เรามากันทางไหนจำได้มั้งไอ้แก กูเจ้าว่ามาปลานัว ปลาน้อยปลาอยู่เปียโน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  ปลาน้อยยังเหม็นรักปลาดิ ปลาอยู่เปียโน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  ไอ้เปรตจีรบติด <laughs> เดี๋ยวกูไม่เองอะมาตามกูจ้า โอ้ไม่ช่องเหลืองไม่มีได้คะแนนเดียว ชุนตั้งนั้น ไอ้ไรก็มาเลี้ยวปะนั้นเกิดมาปรือ แกมือไม่ปั่นเปือน ที่ปั่นจู้แต่กูใจเองก็ไม่พออืม แล่งยากเลย เอาละครับทองต่อจากนี้เราจะต้องพยายามตามหาต่อไปครับ เราต้องพยายามนี่ติดตามพระประสบ ให้ผ่านพบตานุชา นั่งน้ำตาไหลลง โอ้ทำเจ้าเบาคนดี น้องพี่น้องใจ โอ้นับไล่วันที่พี่จากไก ย กูมาเนาะข้าวไพร เป็นโชคดีของสมศักดิ์จักรพงศ์ ครั้นต้องลงนั่งปรึกษากับทนาย เราไม่ต้องบุกเขินหรือเนินไฟ โชคผัวไหนจะชื่นชมทรัพย์สมมา ประมาณทราบว่ากุมารารีพากายมาเจอมาพี่ชาย เอ้ยผิดตาจง มาเจอหน้ากับพี่ชาย หนูนุ้ยเท่งครับ รีบเดินทางหน่อยเถอะนะ เพื่อนจากอรุณของเราก็ได้กลับเมืองซะแล้วครับ เรารีบเดินทางให้ถึงอารามจะได้บวชกันเสียเร็วๆครับ เออทอง โดนใครเหรอครับสามคนที่กำลังเดินมา